ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะคะ อาจารย์เป็นอันดับหนึ่งในการให้คำปรึกษาเรื่องของการแก้ไขปัญหารักสามเศร้านะคะ แล้วก็การดึงแฟนเก่ากลับมานะคะ ถ้าใครอยากดึงแฟนเก่ากลับมานะคะ หรือว่าอยากจะ แก้ไขปัญหานะคะ ความรักสามเศร้า นะ วิเคราะห์ twin flame เนื้อคู่ใครเป็นคู่แท้ หรือ twin flame ของเรานะคะ ถ้าไม่อยากเสียเวลาเจอคู่กรรมนะคะ สามารถที่จะ add ไลน์นะที่ไลน์ @barbiechisa ได้นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นสำหรับ การผูกจิตผูกรักนะคะ ถ้าใครสนใจ ผูกจิตผูกรักแก้กรรมความรักตัดมือที่3นะคะ แล้วก็บริการอื่นๆลดราคา 70% จากราคาเต็มนะคะ ตอนนี้นะคะ ราคาเริ่มต้น ที่ลดราคานะ ถ้าใครสนใจแอดไลน์มาได้เลยค่ะ ที่ไลน์ @barbiechisa นะคะจำนวนจำกัดเท่านั้นนะ รีวิวผูกจิตผูกรักของเราเยอะมากๆนะคะ ใครที่สนใจรีบๆเลยนะคะ เรารับจำกัดนะ เพราะว่าลดเกินครึ่งราคาจากราคาเต็มเลยนะ <coughs> ส่วนใครที่แอดไลน์นะคะ ติดตามแอดไลน์ @barbiechisa นะคะ เข้ามาใหม่ ดูดวงฟรี1คำถามนะ เครื่องรางนะคะ สีผึ้ง ลิป น้ำหอม สามารถที่จะ ทักมาบูชากันได้นะคะ สำหรับคนงบน้อยอยากเสริมเสน่ห์ เสริมความปัง เสริมความมู เสริมความรัก ดึงแฟนเก่ากลับมา เสริมความรวยนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามกันได้ว่าเราเหมาะกับการบูชาแบบไหน เรามาเริ่มกันนะคะ พลังงานแรนดอมคลิปนี้ในวันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคะแรนดอมคลิปนี้ เก้าดาบ King of Swords Ace of Cups 6ดาบ Death The Tower ไพ่ใบสุดท้าย2ถ้วย2ดาบ โอเค มันมีคนคนหนึ่งนะคะ ที่คุณ จบกันแบบไม่ได้ตั้งตัวนะคะ จบกันไม่ได้ตั้งใจ จบกันแบบกระทันหัน เขา บี้มองว่าเขาน่าจะไม่เคยเอาคุณออกจากหัว หรือออกจาก ห้วงความรู้สึกของเขาได้เลยนะคะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะ คือคนที่เขาจบ ไปนานแล้ว แต่ก็ยัง มันยังวนเวียนนะคะ ใน ห้วงความรู้สึก ความคิด ไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากหัวได้ ความสัมพันธ์นี้คำใบ้นะคะ คือคนที่จบกันแบบ ไม่ได้ตั้งตัว ไม่ได้ตั้งใจ จบกันแบบกระทันหัน มีปากเสียง ทะเลาะ เลิกกันนะคะ สองดาบ ณ วันนี้เขามีความรู้สึกลังเล ใจ นะคะ มีความลังเล มีความ ตัดสินใจไม่ได้ มีความคิดแบบ เอ๊ะ จะยังไงดี เหมือน ไม่มั่นใจว่าความสัมพันธ์ที่มันจบลงไปเนี่ยมัน การตัดสินใจของเขา เขาคิดถูกหรือเปล่า หรือเขาคิดผิด นะคะ เขาตัดสินใจที่ จะจบนะคะ ความรักความสัมพันธ์กับเรา แต่เขาก็ มี ความลังเลนะคะ มีความไม่มั่นใจว่า ไอ้ที่เราตัดสินใจไปตอนนั้นนะมันถูกแล้วไหม หรือเราไม่น่าเลยอะไรเงี้ย เราไม่น่าทำแบบนี้กับเขาเลยอะไรเงี้ย ตอนนี้เขาอยู่ใน อารมณ์สภาวะความรู้สึกของคนที่ สับสนวุ่นวายนะคะ คิดไม่ตกว่า จะเอายังไงกับ ความสัมพันธ์นี้ดี จะไปข้างหน้าหรือจะหยุดแค่นี้ หรือจะยังไง ทั้งๆที่ ความสัมพันธ์นี้มันจบไปแล้วแหละ จริงๆมันเลยเวลาที่เราต้องมานั่งคิดแล้วแหละว่าควรเอายังไงต่อ เนาะ แต่ก็ยังไม่วายนะคะ ก็ยังมีคิดมาก คิดเยอะอยู่นะคะ เพราะว่า คือบี้ค่อนข้างคิดว่าน่าจะเป็นคนที่ทะเลาะกันแบบเพิ่งทะเลาะกันแรงๆไป หรือไม่ก็ อาจจะจบความสัมพันธ์กันไปตั้งนานแล้วอะนะคะ ขอพลังงานหน่อยค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไร เจ็ดเหรียญ ก็ มันก็ชัดเจนอะนะว่าคุณกับเขาเนี่ยไม่ได้มี สถานะความสัมพันธ์อะไรกันแล้ว เนี่ยไพ่ก็ขึ้นมานะคะ อาจจะยังคงมีความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ เป็น กัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้เท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ถามถึง ความรัก ความสัมพันธ์ ที่จริงจังอย่างเงี้ยบี้ก็ยังมองว่า มันก็ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้น ก็ยังเห็นว่า มันยังเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ จบกันไปแล้วนะ แต่ก็ไม่เคยเอากันและกันออกจากใจ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือมันเป็นความรักที่จบกันไม่สวย จบกันเหมือน แตกกันไปข้างหนึ่งอ่ะ จบ แบบตายกันไปข้างนึง เลิกกันไปข้างนึง อะไรอย่างเงี้ย เลยแบบ น่าจะเป็นความรู้สึกที่คุยกันไม่ได้แล้วอะ เราก็ อาจจะมีการคบซ้อนนะ เขามีครอบครัวมีแฟนแล้ว หรือเรามีแฟนแล้วก็มาพบเจอกันได้นะคะ แล้วเขาต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้ในเมื่อ ความสัมพันธ์นี้มันจบไปแล้ว บี้ว่าคุณน่าจะรู้แหละว่าบี้หมายถึงใคร เพราะคนนี้เขายังมีความวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณ นะคะ ถึงมันจะจบกันแล้วจริงๆอะแต่ว่า แล้วความรักของคุณนี่คือรักสามเศร้าอะชัวร์ๆเลย แต่มันมีความวนเวียน มีความส่อง มีความ มาไปนะคะ ก็ถ้าในเคสที่แบบ อารมณ์อร่วยได้บ้าง ก็อาจจะยังเป็นเพื่อนกันได้นิดหน่อย แต่ไม่ได้ทุกเคสนะ แต่ในเคสที่ จบไม่สวยอย่างที่พี่บอกมันก็อาจจะได้แค่อย่างมากสุดก็คือส่องโซเชียลกัน เขายังมี passion กับคุณนะคะ passion คือเรื่องของ 18 บวก หรือเรื่อง ความต้องการนะ หรือว่าก็ยังมีความเจ็บปวดอยู่บ้างในการที่เลิกกันเลิกลานะคะกับคุณนะ ไพ่ The Strength นะคะ คือ การอดทน การอดทนนะคะ การ เห็นว่าคุณเนี่ยอยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง ที่ผ่านมาเนี่ยคุณน่ารักกับเขามากเลยนะ คุณดูแลเขา คุณดีกับเขามากเลย แบบถ้าเขาย้อนกลับไปนึกถึงคุณนะในความรักความสัมพันธ์พี่ก็มองว่าเขาน่าจะรู้สึกว่าโหคนนี้เนี่ย เป็นคนดีเนาะ เป็นคนที่ไม่เคยคิดอะไรกับเขาเลย มันก็ไม่มองว่าเขาคิดว่าคุณคือหนึ่งในคนที่เข้ามาในชีวิตเขาแล้วก็รู้สึกเสียดายเนาะที่ความสัมพันธ์มันไม่ได้ไปต่อนะคะ มาแล้วเขาณตอนนี้นะคะ รู้สึกอย่างไรกับเรา คนที่คุณนึกถึง ทำไมพี่ถึงแอบรู้สึกว่าคุณน่าจะรู้ว่าคนคนนี้คือใคร อันนี้ในเซนส์บี้มันบอกนะ บี้รู้สึกว่าคุณน่าจะพอจะรู้ว่าเขาคือใคร คนที่คุณนึกถึงอยู่เนี้ยนะคะ เขารู้สึกยังไง โอ้โห ก็ไม่ได้จะทะลึ่งหรืออะไรนะคะ แต่ไพ่ขึ้นชัดมา The Devil นางมีความ 18 บวกสุดๆกับคุณมากๆเลยนะเนี่ย The Lover อ้าวนางก็ทั้งรักคุณด้วยแหละนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องทางกายอย่างเดียวนะคะ ทางใจก็มีรู้สึกรักด้วยนะคะ ทั้งรักทั้งหลงคุณนะคะ แต่ก็อยากรู้ปัจจัยจังทำไมถึงเลิกกัน มันน่าจะเหมือนแบบตัดสินใจด้วยอารมณ์บางเคสมันก็เป็นการตัดสินใจแบบฉับพลันนะคะ หรือทะเลาะกันมีปากเสียงกัน ก็เลยโอเคต้องเลิกอะไรอย่างเงี้ยแบบมี่มองว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ไม่ได้ตั้งใจหรอก เพราะมันขึ้นมาว่าเหมือนเขาก็อยากขอโอกาสคุณน่ะ แต่เขานิ่งนะ เขาก็ไม่ได้ทำนะคะ ก็มีคิดบ้างแหละ มีในหัวแบบแอบคิดว่า เอ๊ะ อยากกลับมาขอโอกาสจังเลย อะไรแบบเนี้ยนะ ที่พี่เห็นนะคะ ทำไมถึงแปดดาบ แปดดาบมันคือความรู้สึก กลับตัวก็ไม่ได้ไปต่อก็ไม่ถึง อ๋อ มันกล้ำกลืนฝืนทน คือมันเป็นอารมณ์อะนะคะ ถ้าให้นึกถึงเพลงใช่ไหม บาร์บี้ก็เป็นเจ้าแม่บทเพลงเหมือนกันนะ เพลงที่บี้นึกถึงนะคะ ชื่อเพลงว่าวู่วาม คือมันเป็นอารมณ์จริงๆในการที่เขาตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ ลองไปฟังเพลงนี้ดูนะคะ แล้วจะเข้าใจความรู้สึกของเขามากขึ้นนะคะ เพลงวู่วาม ถ้าใครอยากดูแบบนี้นะคะ แบบอัดคลิปวิดีโอแบบนี้นะ ก็ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่ LINE @barbiechisa แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่ LINE @barbiechisa นะ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปข้อความแล้วก็มีเพลงให้ด้วยนะคะ คนคนนี้เขา ยังรักคุณอยู่ยังมี passion กับคุณ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะ โทษตัวเองทุกวันเลยนะ เขาเอาแต่โทษตัวเขาเองทุกวันเลยว่าเป็นเขาแหละที่ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันพัง เป็นเขาแหละที่ตัดสินใจวู่วามที่ จบความสัมพันธ์นี้ไป อะไรอย่างนี้นะคะ แปดดาบ เป็นเขาเองแหละที่ เจ้าชู้นะคะ หรือว่าคิด สั้น เลือกที่จะจบมันเลยทำให้เขาเจอเวรกรรมตอนนี้ก็คือเหมือนคิดถึงคุณอยากกลับมาขอโอกาส แต่ก็ มันทำได้เป็นแค่เหมือนคนรักเก่าคุณแล้วอ่ะ มันโทษใครไม่ได้จริงๆ มันเป็นการตัดสินใจของเขา ซึ่งพอหลังจากที่คุณเลิกกับเขาไปอะค่ะ คุณก็ดู แฮปปี้นะคะ ดูมีความสุข ดูมีเสน่ห์ในตัวเองนะ ใช้ชีวิตได้ดี โดยที่เขารู้สึกว่าแบบ คุณอยู่สูงมากอะตอนนี้ แล้วก็ มัน ยากมากที่จะเอื้อมถึงนะคะ มันเป็นสภาวะแบบ มันคง เอื้อมไม่ถึงแล้วแหละ อะไรอย่างงี้ กับคุณนะนะ รู้สึกว่า ถ้าจะให้เขากลับมาหรือว่าอะไรมันคงเป็นไป ได้ยากนะคะ หรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เหมือนคุณไกลเกินเอื้อมเขาไปแล้วอะนะคะ มาดูไพ่สรุปกันนะคะ แล้วเขาจะ take action หรือว่าทำอะไรไหม หรือเขาจะไม่ทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ต่อ เขาจะมี take action จะทำอะไรไหม ก็ต้องบอกได้เลยนะคะ ว่าคนคนนี้ก็ค่อนข้างเป็นคนที่มีอีโก้ในตัวเอง สูงพอสมควรนะคะ เอาจริงๆเขาอีโก้สูงเขาคงไม่ทำอะไรเขานิ่งนะคะ แต่เขาก็แอบดูเชิงนะคะ ดูสถานการณ์ แอบภาวนาในใจว่าเอ๊ะ คุณจะทักเขามาก่อนไหมนะทั้งที่ตัวเขาเองก็รู้นะคะ ว่าตัวเขาเป็นคนผิดเป็นฝ่ายผิด แต่ก็ หวังนะคะ ให้มันมีปาฏิหาริย์ ให้ทำยังไงก็ได้นะคะให้คุณทักเขาไป เขาจะได้ไม่ต้องเสียฟอร์ม ที่จะทักคุณมาเองอะไรแบบนี้ มาดู สุดท้ายและท้ายสุดนะคะ เขาจะทำยังไง เขาจะมีมาส่องคุณนะคะ เรื่อยๆ Justice Date แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ ได้แต่ยอมรับกรรม ยอมรับเวรของเขาที่ได้ทำกับคุณเอาไว้ แล้วบางกรณีพี่ก็แอบรู้สึกว่าเขาน่าจะมีเจ้าของแล้วด้วยนะคะ หรืออาจจะ ทนเห็นคุณนะคะ มีเจ้าของก็ว่าไป แต่อีโก้มันค้ำคอนะคะ คนคนนี้ก็ไม่เลือกที่จะทำอะไร ได้แต่ ยอมรับเวรยอมรับกรรมโทษตัวเองอยู่อย่างนั้นนะคะ ว่าเป็นฝ่ายผิดเอง ที่ ทำให้เสียคุณไปนะคะ มาดู Romantic Angel ละกันนางฟ้าอยากจะบอกอะไรกับคุณ To love Stay optimistic about your love life engagement Calling of your soulmate โอเค เบียรู้สึกว่าคุณน่าจะไปคาดหวังกับความรักที่เป็นแบบ soulmate ของคุณจริงๆแล้วคุณน่าจะไม่อะไรกับคนคนนี้อีกแล้วนะคะ แต่คุณก็แอบอยากรู้ว่าเขาอะ สำนึกผิดบ้างไหม รู้สึกผิดบ้างไหมในสิ่งที่เขาทำกับคุณนะคะคำตอบคือเขาก็รู้สึกผิดนะคะ ดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์กับชาวกองนี้บ้างนะจ๊ะ มีราศีพฤษภลัคนาพฤษภราศี กรกฎราศีกัน แล้วก็ราศีธนูลัคนาธนูจ้า สุดท้ายนะคะ ข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขาคืออะไรคะ เราคงใกล้กันเกินไปจนลืมที่จะใส่ใจไม่อยากให้คาดหวัง มากเกินไป ขอบคุณที่อดทนเพื่อฉัน อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียว เราอาจไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กัน จะให้ฉันทำยังไงฉันสับสนเหลือเกิน โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe บาร์บี้ด้วยนะคะ ใครที่อยากเรียนไพ่ยิปซีบาร์บี้เปิดสอนแล้วนะคะ ถ้าสนใจเรียนก็มาสมัครได้แล้วไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย